โอเคครับเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ขอมาเล่นกันแบบซ้ำๆสำหรับเกมนี้บ้างนะครับเพื่อนๆนะช่วงนี้ผมติดเกมนี้เหลือเกินนะครับเพราะว่ามันมันจัดเลยนะครับเสือเอื้อเสืออ้วนเสือเอื้อเฉยเสืออ้วน พี จี ครับสำหรับวันนี้นะครับจัดไปกับช่วงเวลา ห้าทุ่มสี่สิบเก้า สี่สิบห้านาทีครับขออภัย ห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีจำเลขนี้ไว้และจัดกัน นะครับวันนี้นะครับเอาเข้ามาหนักขอจัดเลยสิบห้าหมุนแรกนะครับวันนี้ขอเล่นเบ็ดละพันเอาเข้ามา หมื่นห้าพัน ดูกันสิว่าวันนี้จะรอดหรือไม่สิบห้าหมุนกดได้สิบห้าหมุนถ้าไม่แตกเลยก็คือจบนะครับเบ็ดแรกก่อนมาก่อน ห้า เคถือว่าได้เล่นครับ โอเคค่อยๆไหลไปค่อยๆไหลไปใจเย็นนะครับ เพราะช่วงเวลานี้นะครับผมว่ายังไงก็มาครับและยิ่งเป็นยูทใหม่ด้วยนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ทางด้านล่างมองให้ใช่มองให้ใช่แล้วค่อยตามคอนเซปต์เดิมเลิกแตกเลิกเท่านั้นแหละนะครับ อ่ะหมดไปสิบหมุนแรก นิ่งอยู่ ไปอีกสิบหมุนครับ มาดิ เบามาก แล้วมาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะรอดหรือไม่ครับ วันนี้เล่นเบ็ดหนักนะ นะครับมองให้ใช่มองให้ฉายแล้วค่อยตามนะครับ คิดวิเคราะห์แยกแยะนิดนึงนะครับ เปิดใจกันด้วยนะครับเพื่อนๆ โอ้โหอะไรวะ มาดิเพื่อนมาเม็ดท้ายมาเม็ดท้ายครับเรียบร้อยครับ โอ้โห เบ็ดหนึ่งเครครับเรียบร้อยเห็นผลครับก้อนโตไปเลยครับมาดูกันว่าดีดเท่าไหร่ครับ เห็นไหมครับระยะเวลานะครับไม่ถึงไม่ถึงห้านาทีครับมาเป็นที่เรียบร้อยครับ เอาว่า โอ้โหเพื่อนๆแคปรูปนี้มา จัดไปเลยดีกว่าแจก แจกแจกแจกพอเลยนะครับ ร้อยท่านอ่าเอางี้สองร้อยท่านแรกสองร้อยท่านแรกรับไปเลยคนละ หนึ่งเค แคปรูปนี้มารายละเอียดส่งรายละเอียดเพิ่มเติมทางด้านล่างนะครับรับไปเลยนะครับคนละ หนึ่งเค นะครับสองร้อยท่านครับ โอเค พอแล้วครับเพื่อนๆเท่าไหร่วะสองร้อย สองร้อยท่านคนละ หนึ่งเค เดี๋ยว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 นับก่อน นะครับ ก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะครับ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็คนละครึ่งแบ่งกันไปนะครับขออีกหน่อยละกันผมขอกดอีกหน่อย นะครับ เป็นเบ็ด ห้า เค เลยละกัน ทัก ห้า เค เบ็ด ห้า เค ดูกันสิว่าวันนี้จะรอดหรือไม่นะครับ ปะ ห้าสิบหมุน ลองดูไม่ลองไม่รู้เว้ยไม่ลองก็ไม่รู้เว้ย นะครับไม่ลองไม่รู้ แต่ว่าถ้าผมโดนนะก็คือยุติการแจกนะครับเออ ขอสักหน่อยนะครับ แจกด้วยได้บุญด้วยก็ต้องแตกให้หน่อยแล้วล่ะนะครับ เป็น ห้า เค อย่านิ่งอย่านิ่งอย่านิ่งช่วงเวลาณตอนนี้นะครับ ห้าทุ่มสี่สิบแปดนะครับ ยังไม่ถึงห้านาทีครับแตกสวยๆเลยนะครับ แล้วมาดูกันครับเพื่อนๆ ผมบอกอยู่แล้วผมเน้นสุดนะครับ อะไรวะ อย่านิ่งเนี่ยเพื่อน ขอทุ่มท่วม อย่านิ่งเนี่ยเพื่อน ขอทุ่มท่วม อย่านิ่งนะเพื่อน อย่านิ่งเหรอเพื่อน อย่านิ่ง อย่านิ่งดอกนี้จบพอเลิกเอาออกครับ เรียบร้อยครับ โคตรสุด โคตรสุด โคตรปังครับเพื่อนๆ โอ้โห แตกช่ำ ดอกนี้เลิกเลย โอ้โห มือไม้สั่นไปหมดแล้วครับ มือไม้สั่นไปหมดแล้ว โอเค เอาออก โถบอกแล้ว เสียก็วันนี้แหละนะครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห พอ เห็นไหมเพื่อนๆ หาง่ายๆ แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ผมเนี่ยเขาเรียกว่ามืออาชีพนะครับผม รายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ทางด้านล่างเด้อ เปิดใจดูครับ